ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาอัปเดตเรื่องราวของงาน Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า กันหน่อยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงานด้วยตัวเองเลยนะคะ โดยท่านนายกบอกว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยคือเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศค่ะ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นจุดเด่น แล้วก็พัฒนาการท่องเที่ยวแบบ Human Made สร้างจุดดึงดูดในแต่ละพื้นที่ พร้อมขอให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำให้จังหวัดของตัวเองนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากขึ้น จัดกิจกรรมและเทศกาลอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อจะให้เป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูดที่สามารถจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือเทศกาลที่เป็นแบบวัฒนธรรมไทยดั้งเดิมที่เติมความสร้างสรรค์ลงไป หรือจะเป็นเทศกาลใหม่ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลดนตรี เทศกาลอาหาร หรือเทศกาลศิลปะ ไปจนถึงเรื่องของการเป็นศูนย์กลางทางกีฬาก็ได้ เพื่อจะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางมาท่องเที่ยวแบบตลอดทั้งปี เพื่อให้เป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า ทั่วประเทศอย่างแท้จริงค่ะ ท่านนายกยังย้ำด้วยนะคะ ว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งโอกาสและความหวังของคนไทยค่ะ ที่จะแสดงศักยภาพให้โลกเนี่ยเห็นถึงความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุนการท่องเที่ยวในทุกมิติอย่างเต็มที่ค่ะคุณผู้ฟัง และบูรณาการร่วมกันทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาข่าวลือต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะพยายามจัดการเรื่องราวเหล่านี้ แก้ไขข่าวลือให้ถูกต้อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเทศกาลดนตรี เทศกาลอาหาร เทศกาลศิลปะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยหลายงานเลยค่ะคุณผู้ฟัง ก็เป็นการเปิดประสบการณ์สำหรับชาวไทยอย่างเรานะคะ รวมไปถึงเป็นการเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย ฉะนั้นเตรียมตัวกันให้ดีๆค่ะ เปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยยิ้มสยามของเรา แล้วก็นำความโดดเด่นของเรานี่แหละโชว์ให้สายตาชาวโลกได้เห็น ก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศเราได้ ฟ้าใสว่าเนี่ยน่าจะเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันแหละคุณผู้ฟัง